โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะผมนะครับ วันนี้เราเนี่ยก็นั่นแหละผมจะมาล่าหัวด้วยดาบทูชิตะกันนะผมนะครับนี่เลย ซึ่งมันก็เป็นดาบที่เอาไว้แบบสู้กับพวกผลที่มันเป็นสแปมอย่างเช่นพวกผลคิซึเนะมังกรเยติอะไรยี่นะผมนะครับ เพราะว่าดาบเนี่ยคือมันก็นี่เล่นสแปมสวนคนได้ก็คือ skill Z มันเนี่ยวะ ปึ๊บปล่อยแล้วมันจะแทงยาวไปนะครับทุกคน ขอแค่เราแบบกดแค่แป๊บเดียวอย่างนี้นะ เราเผานึงใช่ปะ
Okay.
แค่นี้นะผมแล้วก็สแปม X X อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่ศัตรูแม่งก็แบบค่อนข้างจะเจ็บเลยนะเพราะดาบแม่ง damage โคตรแรงนะครับ โอเคก็นั่นแหละเหมือนเดิมนะ stat ของแต่ง stat ของเราก็สายดาบเช่นเคยนะผมส่วนของแต่งก็เป็น แว่นโดฟานะครับเหมือนเดิมเลย
Okay.
หรือว่าใครอยากให้มันแบบแทงพวกผลอะไรให้มันแรงๆก็อาจจะเป็นแบบวอลคิลี่ก็ได้นะผมมันจะได้ทิ่มแรงขึ้นนะครับนั่นแหละก็มีคิสเนะอยู่ข้างนอกนะทุกคนแล้วก็ไปจัดการเลยดีกว่าป่ะ let's go มาเลยเพื่อนเดี๋ยวได้รู้ของจริงนะ หรือเปล่า หืมหืม มาเลยมาดิ เราก็เล่นชิวๆนะทุกคนดาบนี้ดาบมัน damage แรงแล้วนะผมทูชิตะนะครับยิ่งเจอผลสแปมนี่ยิ่งชอบเลยผมจะสแปมคืนได้นะ โอ้คิซึเนะอ่านี่ตัวเลื้อนเนี่ย ตัวหลุดตัวหลุดมาครับทุกคน งงเหมือนกันนะพวกเวลต่ำนี่มันชอบมายุ่งในการสู้จริงๆเล่น bug อีก โอ้โหโดนอะไร damage ร้อยหนึ่งวะ น่าจะโดนช็อตประตูอะ อืมไปพันเก้า ผมก็แนะนำนะใครที่ราคาหวยใหม่แนะนำให้ตีบวกดาบนี่โหดก็ได้นะครับทุกคน อืมเคนแม่งโดนละลายหมดแล้วมั้งนี่ เอาเอาเอา เฮ้ย เซิร์ฟแม่ง วี ดี คุณภาพจัด เจ็บดิ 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 เฮ้อ นั่นนะครับดาบ ผมแนะนำให้ทุกคน main ดาบนี่นะใคร main ดาบนี่แม่งสู้ยากนะคนดาบมันเล่นระยะได้นะครับ ไอ้ skill Z แม่งเนี่ย ขอแค่แบบ skill แม่นๆนิดนึงอะโอ้โหแม่งโดนต่อเรื่อยๆต่อดอกก็สองพันแม่งอย่างแรง ไอ้ไอ้วะ อ่าฮะ จิ้ม อือหือว้าว สวยสี่พันเป็นไง ดาบแม่งสแปมตัวพ่อ ไป แล้วจบเกมโคตรไวเลยนะครับทุกคน พอๆคาเมดิสอะ โอ้เคนแตก เจ็บดิ โอ้ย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 ว้าวสวย เอ้ย แม่งเกือบตายตะกี้ผม skill ว่าวไว้นึกว่า skill ไอ้นี่เผามันจะ cooldown เสร็จแล้ว อุ้ยอุ้ยเฉียดตายนี่พี่เบา เจ็บเด้ เจ็บเด้ ไป <laughs> ดาบแม่งเล่นสนุกจัดนะครับทุกคน โอ้ นึกว่าจะต้องวิ่งไปนู้นซะเลย <laughs> มีเหยื่อมาเสิร์ฟเลยเว้ย จิ้ม สวยเรียบร้อย วู้ดาบแม่งโคตรสุดเจ๋งเลยว่ะ กี่ตัวเอ่ยอุ้ย แม่งมีผลสแปมด้วยครับทุกคน เชลดิเจอเยติอย่างนี้เนี่ยแม่งอิ่มอร่อยอะ มันนี่มา อุ้ยไม่มีเผ่าสกายมาสกายนี่ผลเพชร โอ้ my god โอ้โหดาบกาวิตี้อีกแม่งเอ้ย เซตน่ากลัวมากเลยเพื่อน ไป hell yeah ไปไล่นี่กันเยติกันดีกว่ามันใกล้ตายแล้วเนี่ย มานี่ บ๊ายบายเรียบร้อย อืม ไปไหนกันบ้างวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย รอยประตูไม่งอย่างเยอะเลย เจ็บดิเจ็บดิ อุ้ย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 แสบ เรียบร้อยเอ้ยตายพอดีเฉยเลย นั่นนะครับโดนดาบตอนเปิด วี สี่ มันก็โหดมากเลยนะครับ อยู่บนด้วย เฮ้ย นี่เล่นกดลาวาแล้วเหรอวะฮะไอ้น้อง อืมมาช่วยเพื่อน ไม่สนเว้ย แม่งวาร์ปมาทุกที่จริงๆที่มันพวกอัดมุมได้เนี่ย มานี่ โอ้โหสวย เกมมันดีเลยนึกว่าไม่ตายเนี่ย โอ้โห เวลเวลเวล อ่าเกือบไปว่ะ เจอมังกรนะครับทุกคน ใช้ skill โดนได้ไงวะ ไป ระวังแค่ตอนมันแปลงร่างกันนั่นแหละแปลงร่างผมไม่รู้ว่าทูชิตะเนี่ยแม่งจะเจาะเข้าหรือเปล่าแต่น่าจะเจาะเข้านะ เอ้ยล่องหนไม่ทันอีก จิม วาร์ปโอ้โหว้าว มารีนมาอีกตัวหนึ่ง แล้วมารีนคู่ไงมันตีกันไม่ได้ ไป สวย มาเพื่อนตายแล้ว Little Guy ไปเจ็บ ปุ้ง ปึ๊บ อืมเกือบไป เรียบร้อย ซึ่งมันก็เล่นง่ายแล้วก็ damage ทั้งนี้แรงเลยนะบนโอ้ยเปิดอีกหนึ่ง โอ้โห อุ้ยโอ้ยนี่ขนาดเปิด skill เผาฉลามนะเนี่ย แม่งเจาะโคตรแรงอะ หลังมาเกือบโดน สวย โอ้โหโดนดิ เออ แม่งเปิดเคนนั้นรอดเฉย เวลเวลเวล อือหือว้าว ไปไหนอะ อืม ว่าแล้วเฮ้ยโทษทีก่อนเหลี่ยมโหดกว่าว่ะไอ้น้อง ผมว่าในหัวไอ้เนี่ยแม่งมีแต่กดลาวาแน่เลยดูเซตที่มันเล่นก็น่าจะรู้มือแล้วนะครับ ชีวิตนี้แม่งกดเป็นกดลาวาเป็นอย่างเดียว มานี่ สวยเรียบร้อยเย้ เหลืออีกรอบนึงไม่รู้มันจะเปิดออกมาสู้อีกรอบไหมนะแต่น่าจะเปิดมั้ง แม่งเล่นกดลาวาขนาดเนี้ย เฮ้ยทำไรอะ ไปฟาร์มหลอดแล้วจะเปิด พี วี พี อะ โอ้มันไม่เปิดแม่งโดนต้มตุ๋น ดัมมี่มันก็ยุ่งจริงๆเลยเว้ย อืม เจ็บ เฮ้ยเพิ่งมาเปิดตอนเพื่อนมาด้วยเว้ยป่า โอ้ย โอ้ย ลูกพี่แม่งคอเพื่อนว่ะลูกพี่เรียกเพื่อน ไป อืม ผมยังไม่เปิดเผาตอนนี้แล้วกันค่อยเปิดตอนที่ไอ้พวกแม่งแปลงร่างแต่ว่าตอนนี้น่าจะต้องเปิดแล้วล่ะ Shit shit โอ้ โอ้ my god เกือบตัวม่องเท่งแม่งเอ้ย มาดิ เพื่อนเจ็บอยู่ตัวหนึ่งอะ จุกยื้อไปเรื่อยกันเกือบโดนว่ะ แม่งแรงไอ้ปังกรนี่แหละ สวย อู้ยเกือบตายแม่งเอ้ยอีโก้จัดอะ <laughs> อีโก้เยอะเกินแม่งเกือบตาย นึกว่าไอ้นี่ไงไอ้ดาบกาวิตี้มันจะไม่มา แม่งมาหมดเลยนึกว่าจะมาแค่สองตัว ใครจะตามมาเพื่อนโดนเก็บสนับสามมาแล้วอะ เปิดไม่เอ่ย โอ้ย เห็นปะ เนี่ยเราเล่นประมาณนี้ก็แรงครับโดน แม่งแรงจัดอะ โอเคเอาละก็นั่นแหละผมไม่น่าเป็นคนสู้นะผมเพราะว่าคนสู้เนี่ยแม่งก็โดนผมสั่งเก็บสนับสามไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะครับเอาละก็นั่นแหละใครชอบคลิปเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ตามด้วยก็เจอกันนะครับบ๊ายบาย